สวัสดีครับอยู่กับพี่วาฬสตอรี่นะครับผมแล้วก็อยู่
อืม อืมอืม
อะไร
อืม
แล้วก็อยู่กับพี่ชาร์ปสตอรี่นะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ครับทุกคนเราร้อนมากอากาศที่เราอยู่เนี่ย40 องศา up เลยแอร์ก็เอาไม่อยู่นะเปิดไปก็ต้องอัดพัดลมเป่า
ไม่อยู่ ใช่
เราเลยคิดว่าวันนี้เราจะมานอนหน้าบ้านกัน คุณสังเกตไหมหน้าบ้านเย็นขึ้นไหม
ก็เย็นนะ
อยู่ข้างในบ้านเป็นไงร้อนอบอ้าวแต่การอยู่หน้าบ้านของเรานะครับทุกคนวันนี้เราจะต้อง
ร้อน
challenge กันนิดหน่อยและสิ่งที่เราจะ challenge กันก็คือ ขอเชิญครับ
อ๋อ
เอา นี่ครับทุกคน เราจะมาทำ challenge สระน้ำเป่าลม12ชั่วโมง เล็กสุด VS ใหญ่สุด แต่เรามีแค่2สระนะฉะนั้นเราจะมีผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่2คนเท่านั้นซึ่งเราจะจับฉลากในนี้นะเดี๋ยวผมขอถามก่อนคุณเคยเล่นสระน้ำเป่าลมไหม
เคยดิ
คุณเคยไหม
เคยครับ
คุณเคยไหม ผมไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยเลยผมยังดูอยู่เลย
อ๋อ อ้าวเหรอเคยเล่นเหรอ
ไม่เคยเลย
อาจจะลืมเดี๋ยวมาดูกันว่า12ชั่วโมงเราจะเจออุปสรรคอะไรกันบ้างซึ่งบอกก่อนเลยว่า challenge ครั้งนี้อุปสรรคเยอะคุณไม่ได้แค่แช่น้ำอย่างเดียวแน่นอนครับ
ไปกลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันก่อนนะว่าใครจะ VS ใครซึ่งบอกก่อนเลยนะผมเล่นกันเป็นทีมจะมีทีมนะทีมละ2คนซึ่งเราจะต้องสลับ tag team กันมา
อ่าฮะ
งั้นเดี๋ยวเราขอจับฉลากก่อนนะ เบอร์อะไรครับ
เบอร์สอง
สาม
เบอร์4เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะจับฉลากดูนะว่าใครจะได้เบอร์อะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่วาฬจะเลือกคนที่จะมา VS กันนะ1กับ2ก็อยู่ด้วยกัน3กับ4ก็จะอยู่ด้วยกันเป็นทีมเดียวกันนะงั้นเดี๋ยวผมจับก่อน คุณช้าคุณจับ
อืม
คุณเลือก
มันไม่มีให้เลือกแล้ว
ต้องเลือกด้วยเหรอ
ใครเปิดก่อน โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวพี่วาฬจะเฉลยให้ดูนะพี่วาฬจะจับได้เบอร์อะไรนะครับทุกคนเบอร์ ทะเนน
เบอร์สอง
เบอร์2ครับพี่วาฬอยู่เบอร์2ครับผมจะต้องเดินอยู่กับเบอร์1นะครับเดี๋ยวขอดูกับคุณช้าครับคุณช้าคุณเบอร์อะไรครับ
อาชี
เอาละครับเรา VS กับเรา VS กันแล้วนะ เอาละเราจะต้องเลือกเพื่อนนะ
มาต่อ
คุณอาร์ตคุณเบอร์อะไร
เบอร์สามเอาสามคู่กับสี่ เรียบร้อย
แล้วคุณอ่ะ
หนึ่งสิคู่กับ
โอเคครับ งั้นทีมพี่วานนะครับก็คือคุณโดนะครับส่วนพี่ชาร์ปนะครับก็คือคุณอาร์ตนะครับบอกกติกาก่อนนะมีโควต้าออกจากสระว่ายน้ำได้แค่1ครั้งเท่านั้น
อื
ครั้งก็ต้องหนึ่งคน
หนึ่งคนอะสมมติว่าคุณบอกเฮ้ยขอออกได้แค่ครั้งเดียว
ครับ
หรือใครจะอยู่ตลอดก็ได้
ครับผม
ผมไม่ว่าแต่ออกได้แค่ครั้งเดียวคุณจะทำอะไรคุณจะไปทำอะไรก็แล้วนี้แล้วแต่คุณนะโอเคไหม
ปฏิเสธได้เหรอ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเติมน้ำกันเลย แต่ว่าเรายังไม่ได้เลือกเลยนะว่า ใครจะได้อันเล็กหรืออันใหญ่ เดี๋ยวเติมน้ำเสร็จเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้นะครับทุกคนสระน้ำของเรานะก็ได้บรรจุน้ำเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้วนะเราจะต้องมาวัดดวงกันแล้วคุณโด
ครับ
พร้อมนะ พร้อม พร้อม
อืม
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมเลยเหรอ
พอแล้วผมให้คุณจับดีกว่าอันนี้เบอร์1อันนี้เบอร์2 คุณเป็นคนจับเอง
อื้อหือ
อืมเหมือนเกณฑ์ทหารเลย
เฮ้ยน่ากลัวว่ะมึงพูดอย่างนี้กูก็เริ่มกลัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เอา
เออ อ่ะ
เอาประกาศ
ประกาศผลนะ
พี่วานประกาศก่อนเลย พร้อมกันได้ไหม
พร้อมกันเลย
มา
1 2 3
เอา
โอ้โหพี่วานหนึ่งอาสอง
โอ้โห
เฮ้ยผ่านว่ะผ่านว่ะ
เฮ้ยอาแม่งดวงดีว่ะ
เฮ้ยโดนเข้ามาแล้ว
เอาใหม่ได้ไหม
ได้จับแล้วจับเลย
เอาใครก่อนดีกว่าส่งไปส่งตัวแทนมาคนละหนึ่งใครจะเป็นคนเริ่มก่อนคุณจะส่งหรือว่าคุณจะเป่ายิงฉุบ
ชุบมา เข้าวัดดวงดีกว่า ใครชนะลง
เออ
เออก็ได้ก็ได้
ใครชนะลงมา
ก็ได้ใครชนะลง
ใครชนะลงนะเอานะ
เออมา
เป่ายิงฉุบ ใครแพ้อยู่
มันไม่ต่างกับเขาเลย
ยิงฉุบ
เอ้ย
แพ้อยู่ชนะลง
ชิบหายละ ชิบหายละ
ดูเลือก แล้วดูเลือก
ลงไปโอ้โห
ลงทั้งตัวใช่ไหม
ไหนลองลงเลยนั่งดูฟ้า
โอ้ยเย็น
หมด
เฮ้ย
หมด
เสียดายน้ำ
หมด ยักหนาว
เสียดายน้ำ
มันหนาว
อ่ะพาคุณอาร์ต ลงไปดิ
เฮ้ยอยู่ทีมเดียวกันไหมเนี่ย
ลงช้าเราอะ
ยึกยักยึกยักอะไรก็ไม่รู้
บอกบรรยากาศสิสระเล็กเป็นยังไงบ้าง
ได้ครึ่งตัวเองพี่ แล้วข้างบนก็หนาวนะมันคือมันอากาศมันก็เริ่มเย็นละ
ใช่
มันลงไม่สุดไง
เราบอกว่าเราจะเล่นหน้าร้อน
แต่มันไม่ร้อนละ
แต่ว่า ตอนนี้มันหนาว
คือมันลงไม่สุดแล้วมันหนาวข้างบน
ใช่ อ่ะคุณอาร์ต
ฮะ
เป็นไงบ้าง
หลับสบาย
ถึงเวลาละที่เราจะต้อง challenge กินวิบาก เกมนี้บอกก่อนนะ เรามีทั้งหมด6เกม
โอเค
ใช่
ยันเช้า
เอามาเยอะแยะเกมนะฮะ
ถ้าใครได้ชนะ4คนนั้นชนะ แต่ถ้าเสมอเนี่ยจะไม่โดนทำโทษ และผู้ที่จะถูกทำโทษจะต้องโดนแป้งตางูทาเต็มหน้าและต้องใส่ปากด้วย
โอ้โห ปาก ชิบหายแล้ว
มันทารุณกรรมนี่วะ
อ่ะ งั้นเริ่มเลยนะพี่ชาเนาะ อ่ะเกมแรกนะครับ ยกที่1ครับ มาแล้วครับ อาจารย์ชาร์ปเป็นไงบ้าง
กินแรงให้ได้เลย
อันนี้นะ อันนี้มันมาม่า เป็นนิชชินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2
นิ ชิน Ghost Pepper
มันเผ็ดไหม
หวานหวานนะ
มันหวานนะอ่ะ
ไม่แต่คนอื่นไม่รู้นะคนอื่นน้ำตาไหล
ผมเคยกินอยู่ครั้งหนึ่ง
เหรอ
โอ้โหน้ำตาไหลจริงๆเผ็ด คุณจะใช้ตะเกียบไหม
ใช่
คุณใช้ไหม
ไม่ใช่
เห็นไหม
เฮ้ย
ที่ผมโหดเหอะที่ผมโหด
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ
อ้าวไม่มันจะเสียเวลาจะใช้ไม่ใช้เนี่ยแหละ
ไว้
ถึงก็ยกเหรอ ไอ้นี่จิตใจมันทำด้วยเหรอ
ถ้า6 นี่คือฟาวนะหักนะ
โอ้หกฟาว
ห้าม6นะพอไหม
โอ้โหครับ
เออ
3 2 1ไปครับ
โอ้แข็ง
โอ้ อาจารย์โด อาจารย์โด กินรักษาหน้ากูบ้าง
มันทำไมกินเหมือนไม่เคยกินข้าวอะ
ดู กินเร็วๆอย่าแพ้เกมเนี้ย เร็ว เร็ว
เฮ้ยทีมผมจะหมดแล้ว
เอา
มาปลาย
สำลัก อะไรวะทำไมปลายมันแผ่วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวหมดไหมไม่เหลือสักเส้น
เฮ้ยเหลือเส้นด้วยโอ้โห
ต้องหมดปากนะต้องกลืนแล้วอ้าปากนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับเอาละครับทางนั้นหมดแล้วทางนี้หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ อ้าปากครับ เรียบร้อยครับ
นัดแดงเลย
ทีมที่ชนะนะครับได้แก่ทีมพี่ชาร์ปและอาร์ตครับ <laughs> ทำไมไม่เฮวะ
ไม่ได้ เป็ด
<laughs> นี่เราแพ้แล้ว เราไม่ต้องกินแล้ว โอเค แหมอาจารย์ชาร์ปคุณยิ้มเลยนะคุณอาจจะนำแค่1แต่ตอนนี้บอกก่อนเกมที่2การแข่งวิบากของเราอะเริ่มทันทีเลย
แล้วทันทีเลยดีกว่า
และ
และ
ของที่เราจะกินอันต่อไปคืออะไรครับ อ้าวอันนี้เบาหน่อย
เซิร์ฟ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 
ทาโร่นะ
ก็ยังเป็นรสเผ็ดมันยังเป็นบาร์บีคิวอีกนะ
เอา
เอาไปเอาไป
เอานะ
น่ากลัวจัง
3 2 1เริ่มครับเอาละครับ
อุ้ยอุ้ยผิด
เฮ้ย
ต้องกลืนด้วยนะ
กลืนหมดนะมันกลืนยากอ่ะ ไอโดกลืนไปเลย
โก
กลืนไปเลย สูดน้ำเข้าไปกลืนลงไปเลยผมเชื่อมั่นในคุณ
มาแล้ว
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เขาบอกก่อนเช็คของเขาไหนไหน ของคุณนะ เฮ้ย
ผมพูดก่อนนะ
เออเราไม่พูดอ่ะเราเคี้ยว
ทำไมคุณไม่พูด
ฮะ
ทำไมคุณไม่พูด
ผมเคี้ยวอยู่
ไอ้นี่นี่โกงเหรอไอ้นี่ เกมนี้นะครับพี่วานกับพี่โดชนะครับเอานี่ไงเสมอแล้วเสมอแล้วไงเล่าไม่มีไงเล่านี่ไงเล่า นี่ไงเล่าเนี่ยกูเปียกหมดแล้วเนี่ย
เอาดีใจ
กูเปียกหมดแล้ว
เอาดีใจ
เป็นไงบ้าง
เริ่มอิ่มแล้วพี่
ใช่
อิ่มไหม
เริ่มอิ่ม
และ เราจะแข่งกันต่อเนื่องเลย
โอ้โห
กินวิบากอยู่แล้ว
วิบากจริงกันเนี่ย
นะของชิ้นที่3ก็คือ เฮ้ยขนมปังลูกเกดกินของหวานบ้าง
หวาน ของหวานบ้าง
มันมีทั้งหมด6อันเนาะ
6 ชิ้น
เดี๋ยวเราแบ่งเขาคนละ3แล้วกันรับนะอันนี้ชิ้นที่1คนละ3ชิ้นนะ
ถ้าลงน้ำมันกินง่ายบอกว่า
เฮ้ย ไม่เกี่ยวสิเอา เราอย่าช้าอยู่ใหญ่แล้ว
ผมจะไม่หวั่นแพ้
3 2 1ไปครับ
นั่นปักเลยขนมปัง ติดคอ
เป็นไงบ้างคุณ
เออเพิ่งถามดิ
ไม่ให้ผมถามความรู้สึกคุณ
จิ้มน้ำเนี่ย
ติดคอ
ฮะเอาจริงเฮ้ย
เอ อจิ้มน้ำ
กินสิน้ำ
ไม่มันเปียกแล้ว เปียกทั้งก้อนเลย
จุ่มไปดิ กินง่ายๆ
ไม่ได้พูดอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วิท
แล้ว
เฮ้ยเกมนี้ครับพี่อาร์ตเป็นฝ่ายชนะครับ นำไปแล้วเป็น2-1นะในเมื่อการแข่งขันเป็นเกมวิบากเนาะ เดี๋ยวเราต่อเกมที่4กันเลย
เดี๋ยว มันครึ่งเกมมาแล้วพี่ยังไม่เล่นกันเลย
เดี๋ยวผมหาเพิ่ม ผมรู้สึกผมสนุก เดี๋ยวผมหาเพิ่มเอาผมหาเพิ่มให้อ่ะต่อเลยเกมนี้มีต่อเวลาต่อไหม
มาต่อ
ต่อ ตอนนี้นะรู้สึกเหมือนหลายๆคนเนี่ยจะบ่นว่าร้อนร้อนเนาะ เป็นไรกันนะ
หนาวขึ้นน้ำไม่ได้
และการแข่งขันชิ้นที่4ก็คือ อันนี้เคี้ยวง่ายกลืนง่ายเลย
โอ้โหกลืนง่ายตรงไหน
คนละแถวไหม
แถวก็พอมั้ง
1 2 3 4 5คนละ5ชิ้นพอ นี่ของคุณ1 1
อ้าว2 3 3
พี่อย่าโยนลงน้ำดิ
พร้อมไหมยัง
พร้อมครับ
3 2 1ไปครับ ก็กินง่ายนี่
นั่งครบครบครบเลย
เอาเข้าปากเลย
น้องเหนียวอีก
อืมอืม
น้ำมั่ง
ยกเลยเฮ้ย
เมื่อกี้ยังไม่ยอมจุ่ม จุ่มเอง
ทำไมมันมี3ชั้นเหรอ
ไหน
2อันด้วยนะ
ทำอะไรนะ
ตัดกำลังกันนี่หว่า
ผมไม่เกี่ยว
หมดแล้วเหรอ
แล้ว
เฮ้ยเอาไปดำน้ำหรือเปล่า ตานี้นะครับพี่โดครับเป็นฝ่ายชนะครับ
ใช่ครับ
2-2 ฉะนั้นเนี่ยผมบอกก่อนเลยต้องตัดสินละไอ้คู่นี้และของชิ้นที่5ก็คือ นี่ครับ พร้อมหรือยัง 3 2 1ไปครับเอาแล้ว โอ้โหหกตะครึ่งแล้วมั้งนะเฮ้ย <laughs> จะปิดฝาทำไม เฮ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคเกมนี้นะครับพี่อาร์ตเป็นฝ่ายชนะครับ โอ้มันคึกเหลือเกิน เกมที่5ตอนนี้ใครนำ
ผม ใช่
3-2ตัดสินไหม
มันตัดสินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้ พี่บอก4 คะแนนก่อนไม่ใช่เหรอ
พี่ชาร์ปเราควรให้น้องตัดสินไปเลย
ฮะ เฮ้ยครับ กินยังไม่หมดบิลิตอ่ะ
มึงเนี่ยนะ กูอยากเงียบพี่บอก4 คะแนนก่อนไม่ใช่เหรอ พี่บอก4 คะแนนก่อน
พี่บอก4 คะแนนก่อนไม่ใช่เหรอ
กินครับกิน
เอาครึ่งขวด
กูสาซ่อม
และของตัดสินก็คือ นี่ครับ พอได้ไหมอย่างนี้ ดีใจปะ
ผมไม่ได้ดิเสียวฟัน
ทำไมอ่ะ ในเมื่อตอนนี้เสียวฟันเราต้องเพิ่มนะนี่
ใจเย็นพี่เราทีมเดียวกัน
โอ้ยไม่มีคำว่าทีมแล้วตอนนี้
อิ่มมาก
หมดพอดีเลย
เฮ้ย โอ้โห
ให้หมดวันนะ
เฮ้ย
มันก็ละลายดิพี่
เขย่าด้วย โอ้โห
โอ้โห
เหมือนเพิ่งเสร็จกิจมาใหม่เลย
3 2 1ไปครับไปครับไปครับ ครับ โอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ได้เริ่มเขายังไม่หมดยังทันอยู่คุณนัท
กัดได้คำเดียวเองหมดแท่งนะ ทำไม่ได้
หมดยังครับ
หมดแล้วครับ
เรียบร้อยขอดูปากครับ เกมนี้ครับคุณโดเป็นฝ่ายชนะครับ เสมอกัน3-3พี่ชาเป็นไงบ้าง
สมศักดิ์ศรีกันมาก
สมศักดิ์ศรีนะ ไม่มีใครยอมใคร
ไม่ยอมกันเลยนะ
ทั้งคู่เลยนะแล้วใครจะโดนแป้งล่ะมันต้องเป่าให้ฉุบแหละอาจารย์เนาะ
ใช่ไม่งั้นก็จะตัดสินไม่ได้
กี่เป้า
ยังไง
3 เป้า
2 ใน 3เหรอ
ใช่เอานะ
ใครได้สองก่อนชนะไปเลย
ใช่ใครชนะ2คนนั้นโดน
เออใช่เออไม่ใช่ดิ
ใคร
คนได้น้อยกว่าสองดิ
คนที่ชนะ2เป้าคนนั้นโดนฉะนั้นคุณต้องทำให้ตัวเองแพ้เอาละไม่ต่างกันเลยความรู้สึกของคนชนะที่เป็นผู้แพ้กับความรู้สึกของคนแพ้ที่เป็นผู้ชนะจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับ
โอ้ยเสียว
เอาพร้อมยัง
ปังยิงเยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
ไอ้เหี้ย
มือเว้ย
เอาละครับ
จะเป็นไรท่านละ
เป้าที่2ครับยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
เฮ้ย
เสมอเสมอ รอดไปยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ
ไม่เป็น
อันนี้เนี่ยถือว่าซ้อมการเป็นทหารไปเลย
ซ้อมใช่
เพราะว่าสองคนนี้เขาเลือกทหารพร้อมกัน
ใช่
ถ้าใครแพ้ครั้งเนี้ยเขาโคตรดวงซวยละถือว่าได้เป็นทหาร
เออ ก็เลือกเอาว่าจะเป็นผัดหนึ่งหรือผัดสอง <laughs> วันที่พลทหารใช่
ใช่ว่าที่พลทหารเลยเนาะ เอาละครับว่าใครจะเป็นนะครับว่าที่พลทหารนะครับยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุ๊บ เอาเร็ว
กินกันไม่ลง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
จุ๊บ คุณไม่ได้เป็นแล้วนะทหาร
ใช่ใช่
ส่วนคุณ ขออุปกรณ์ทำโทษหน่อยฮะเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ชนะ
คือแบบพี่เหมือนกับมันปล่อยวางเลยนะ
จริง
ใช่มันเหมือนทุกอย่างอ่ะ
ดวงเรามาทางนี้แล้ว
ใช่มันคือมันโล่งแบบ
ใช่
โล่งมากเลยอ่ะ
ผู้แพ้มีอะไรจะบอกไหม
ชิวๆเฉยๆ
ชิวๆเนาะเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปละ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
มาแล้วครับ
อ่ะ
แป้งตางู เดี๋ยวให้อาจารย์โดเป็นคนทำโทษเองเลยนะ
อ่ะ
มา
ยัง
ยังอีกเหรอ
ไม่หยุดอีกพี่เราทีมเดียวกัน
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้ลืม
ทีมเดียวกันดีเดียวกันไหนดูดิ ประมาณนี้เหรอ
มันมือไปหน่อย
คุณจะเอาลงน้ำก่อนไหมหรือว่าคุณจะเอาอย่างนี้เลย
เออนั่นดิ
คิดลองคิดดิ
ผมว่าให้เขารู้สึกแบบสองอย่างดีกว่า
คุณคิดว่าไง
แห้งกับเปียก
คุณคิดว่ายังไง
โหดเกินคนสมัยนี้
นั่นดิ
จริงๆโหดกันไปเนาะ
โหดไปมากเลยอ่ะกล้าทำเหรออย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่หยุดก่อน
พี่เช้า เอาจริงนะ คือพรุ่งนี้กะไม่โดนเลยใช่ไหมคือเอาอย่างนี้ให้หมดเลย
เอาให้หมดก่อน
อ๋อ
รออีก
เอาอีก
นะ
มึงต้องการอะไร
นี่เขาขอเองนะอันนี้
อ๋ออ่ะพร้อมละ
เปิดด้วย
เปิดก่อนเลยครับมาครับ ปั๊บปั๊บ
โอเค พี่บอกเข้าปากด้วยนี่
ใช่อ้าปากสิจ้า
อ้าปากครับ
อ้าปากครับ1 2 3ขอดูหน้าหน่อยสิ นี่นะครับ โอเคทุกคนขอเปิดหน้าร้อนอย่างเป็นทางการนะพี่เช้าเนาะหน้าร้อนนี้ใครไปเที่ยวไหนใครเล่นอะไรสงกรานต์นี้ไม่ได้เล่นนะ
ใช่
ปะแป้งเองที่บ้านเนาะสวัสดีหน้าร้อนตอนกลางคืน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้าอาจจะมีอะไรเล่นตอนกลางวันนะ กิจกรรมทางน้ำเราเริ่มต้นแล้วนะ
เฮ้ย ร้อนเลยนะตอนเช้าอ่ะ
เปียกๆโอเคครับงั้นลากันนะครับครับอ่ะพี่อาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอไหมครับ
ทั้งนี้
อ๋อ ไหน